กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะกลับมากับการสุ่มเล่นตามคอมเมนต์นะครับ คือไม่ใช่หรอกเมื่อวานเนี้ยมันมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาแล้วพี่แบบเอะใจเหมือนกันเว้ย พี่ครับเล่นทีมตัวสร้างกำแพงหน่อยครับ มีไททันทุเรียน ทีวีวิทนาฬิกาวิทตัวใหม่ปราสาททรายและซันต้า ใครที่เรียกว่าไททันทุเรียนเนี่ยแปลว่า FC พี่มายาวนานจริงนะเนี่ย เพราะวันแรกที่ตัวละครนี้มาเนี่ยพี่ไปเรียกไททันทุเรียนแม่งเหมือนจริงนะ แล้วก็มีเหล่า fan art หลายคนวาดให้ด้วยค่อนข้างเยอะเลย ตัวเนี้ย DPS มันเขียนว่า 65,000 เห็นไหม คือมันเป็น damage เกนะ ต้องโดนหลายวงถึงจะ 65,000นะครับ เป็นตัวละครหนึ่งที่เล่นยากมากๆเลย แล้วพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นกำแพงยังไงเว้ย คือน้องอาจจะคิดว่าการวางกล่องสี่เหลี่ยมเป็นกำแพงก็ได้เนาะ ตัวที่ 2 ก็ Scientist TV Man นะครับ ลูกรักสมัยก่อนพี่เลย คลิปแรกๆที่พี่ทำคือตัวนี้เลยนะ นี่ตั้งแต่สมัย 8 เดือนก่อนนะครับ เป็นคลิปแรกใน Toilet Tower Defense ที่พี่ทำเลย ตัวต่อมาก็ Scientist Clockman นะครับ ตัวฟาร์มเงินอีกตัวหนึ่งวางได้ 3 ตัว แล้วตัวสุดท้ายนะครับที่น้องบอกมาคือ Titan Sandman นะครับ เลือด 1 ล้านแบบตึงๆ ซึ่งน้องเนี่ยไม่ได้ระบุมานะครับว่าจะให้พี่ปอนคนนี้ไปเล่นด่านไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขอทำการลงเป็น Endless ละกันเนาะ หาเรื่องให้เหนื่อยเล่นอีกแล้ว <laughs> ตัวทำเงินก็ซันต้าตามที่น้องบอกเนาะ ทีเนี้ยมันก็จะมีตัวทำเงิน 2 ตัวเว้ย พองั้นตานี้ช่วงต้นเกมน่าจะสบายมากๆเลยนะครับ พี่ว่าตาเนี้ยเราได้ทรมานกันแน่เลย 4 ตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่แบบ damage มันไม่มีเนาะ มันอาจจะมีนิดนึงนะครับ แต่ว่าส่วนมากหลักการมันคือเอาหน้าเอาก้นไปกระแทกกับพวก toilet เนาะ แล้วก็รีเลือดรอตายฟื้นใหม่ <laughs> แม่งเอ๋ย ส่วน damage หลักก็น่าจะมาจาก Titan Cloverman แหละตาเนี้ย พองั้นพี่ขอเดาไว้สักประมาณ 60-70 wave แล้วกัน และเพื่อไม่เสียเวลาเหมือนทุกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ตอนนี้ผู้ติดตาม 43,000 แล้วอยากให้ถึง 50,000 sub ภายในปีนี้จังเลย ถ้าถึง 50,000 sub เดี๋ยวพี่ให้จุ่มตูดคนละข้างนะแบบคนนี้ตูดซ้ายคนนึงตูดขวา <laughs> อ่ะแล้วขอฝากร้านที่ซื้อตัวละครแบบปลอดภัย 100% ด้วยนะครับผม วันนี้ร้านค้า Bew PaKorn ขอนำเสนอ ตัวละครสินค้าราคาถูกการันตียอดขายมากกว่า 100,000 ชิ้น มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านไปรษณีย์ของ Toilet Tower Defense หรือตัวละครใน map Anime Defender ตัวละครตึงๆใน map Skibidi Tower Defense และยังมีบริการไก่ตันและสุ่มเกลือด้วยนะ ในสินค้าของ Toilet Tower Defense นะครับจะเห็นว่ามี gem ขายราคาโคตรถูกเลย และตอนนี้นะครับยังมีตัวละครจัดโปรถูกสุดคุ้มนะครับถูกสุดถึง 9 บาท แม้กระทั่ง Exclusive ที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับยังถูกเหลือแค่ 9 บาทเอง สินค้าปลอดภัยราคาถูกต้องร้านค้า Bew PaKorn เท่านั้น จากประสบการณ์ที่เคยเล่นมานะครับพี่ว่าตัวละคร damage ตัวแรกเนี่ยจะเรียกว่า damage ได้ไหมตัวละครตัวแรกที่จะเอามาช่วยนะครับคือตัว Scientist Clockman ก่อนละกัน เพราะว่าน้องเนี่ยมีทั้งเลือดแล้วก็ช่วยฟาร์มเงินนะครับช่วงแรกน่าจะวางได้แค่ 2 ตัวก่อนนะครับเพราะว่ามันมีซานต้าอยู่แล้ว 3 ตัว ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยตอนที่เคยทำคลิปตัว Scientist Clockman เนี่ยถ้าวางไป 3 ตัวรู้สึกจะแบกได้ถึง wave 20-30 เลยนะ ตัวที่ 2 วางแถวนี้แล้วกันเพราะรู้สึกว่าป้อมปืนเนี่ยมันจะยิงโดนไอ้ตรงที่จุดออกด้วยนะ ระยะมันน่าจะถึงนะ แต่ว่าต้องเลเวลสุดท้ายเลย ก็ช่วงแรกเดี๋ยวทำการอัพแค่ซันต้ากับ Scientist Clockman ไปก่อนละกันนะครับ รู้สึก Scientist Clockman นี่มันกิจกรรมไอ้ map นาฬิกามันเอาออกไปแล้วนี่ พี่เพิ่งเห็นไว้ว่าไอ้ตรง map นาฬิกาเอาออกแล้ว แล้วก็เอาตัว map กิจกรรมมันใหม่มาเนาะ อ่ะเลเวล2นะครับก็หายเป็นตัว barrier กำแพงโง่ๆสักทีเลเวล2เนี่ยก็มี damage และถึงจะน้อยนิดก็ตามนะครับตัว Scientist Clockman อ่ะจริงๆ damage มันแรงนะเว้ยแต่ว่าเห็นใน Discord เขาบอกกันอยู่ว่ามัน bug บ่อยแบบบางทีก็ไม่ยอมยิงเลยอะไรประมาณนี้นะครับ wave 20 น่าจะขึ้นเลเวลสุดท้ายได้ละพี่คิดว่าถ้าโดนชนแล้วตายอ่ะมันจะกดอัพได้พอดีเว้ยยกเว้นแต่ติด stun รัวๆแบบนี้อันนี้คือแย่แล้วโอ้ไม่นะ <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่ทันแม่งติด stun น่ะแล้วดูมัฟตอนนี้คือมันยิงไม่โดนข้างหลังอ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้ก็น่าจะฟาร์มเลเวลทันอยู่เดี๋ยวอัพตัวนี้ให้ตันต่อเลยแล้วกันตอนนี้พอมีตัวเงิน2ตัวเนี่ยชีวิตมันสบายขึ้นเยอะเลยสังเกตดูนะพวก toilet ที่เลือดประมาณเนี่ย 40,000 ถึงแสนน่ะแป๊บเดียวนะครับก็โดนยิงร่วงแล้วพี่ว่า damage มันแรงจริงแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้โจมตีเป็นกลุ่มเหมือนตัว Scientist TV Man เนาะหรือว่าโจมตีเป็นกลุ่มวะเนี่ยน่าจะโจมตีเป้าหมายเดียวถ้าโจมตีเป็นกลุ่มตัวข้างหลังก็น่าจะเลือดลดด้วยอ่ะอย่างตัว Scientist TV Man มันยิงตอร์ปิโดอันนั้นมันก็แบบเลือดตัวข้างหลังก็ลดด้วยนะครับเอาวะ ก็ตัว Scientist Clockman ตัวที่2นะครับเดี๋ยวรอชนก่อนเอ๊ะหรือว่าอัพเลยอัพเลยแล้วกันเอาโดน stun อีก <laughs> เลเวล5พี่คิดว่ามันน่าจะยิงถึงนะเพราะถ้าเป็นตัว Scientist TV Man พี่คิดว่าถึงเว้ยอ่ะงั้นเรามาวางตัว Scientist TV Man ต่อเลยแล้วกันนะครับในสมัยก่อนเนี่ย Scientist TV Man ถ้าจะเป็นตัวละครที่ใช้ในการแบก Nightmare ได้นะครับตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้ละเอามาก็แตกรัวๆแป๊บๆแตกแป๊บๆแตกนี่เห็นปะมันยิงนี่ตอร์ปิโด damage กลุ่มนะเว้ยทำไปเล่นถึงแม้จะเบาก็ตาม <laughs> แต่ damage มันเป็นกลุ่มอะเดี๋ยวตัวที่2ถ้าวางแถวข้างหลังไอตัว Scientist Clockman จะยิงโดนป่าวะ ลองดูสิ นี่ถ้าถึงนี่แจ่มเลยถือว่าดีมาก เฮ้ยถึงว่าโอ้โหของดีของดีเลยถ้า damage สัก 4-5 หมื่นเนี่ยดีจริงแต่ว่าก็นั่นแหละมันเป็น exclusive ยุคโบราณเนาะประมาณ8เดือนที่แล้วอะ damage แค่นี้ก็บุญแล้วอ่ะตัวต่อไปนะครับ Titan Coverman พี่มีแผนว่าจะวางตัว Titan Coverman เนี่ยให้กล่องมันแบบทั่ว map เลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปถึงตอนนั้นหรือเปล่าเนาะจริงๆเนี่ยน้องก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่แอบใช้เงินในการอัพเยอะนะส่วน damage พี่แกนะครับมันเหมือนจะแรงนะแต่ไม่แรงไปลุ้นโชคที่กล่องอีกทีนึงอ่ะก็เดี๋ยวอัพให้ตันไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ wave 29นะครับก็เลเวลตันแล้วถือว่าเร็วมากๆเลยนะเพราะว่าพี่วางตอน wave 26แค่3 wave ก็เลเวลตันแล้วอะแต่แอบเหนื่อยนะไม่รู้รู้สึกว่าทีมนี้มันแอบเหนื่อยจริงๆ <laughs> ตอนนี้เริ่ม auto skip ไม่ไหวละตัวสุดท้ายนะครับ Titan Sandman นะครับผมตัวแดงตัวใหม่ที่เหมือนจะดีนะแต่ว่าแม่งไม่ดีเฉยเลยแอบเล่นยากมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้มากดอัพรัวๆรัวๆ wave หน้าน่าจะเลเวลตันแล้วมา Titan Sandman เลเวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ลงครบทุกตัวแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับจะรีบวางทุกตัวให้ตันเลย Titan Sandman 3ตัวส่วน Titan Coverman เนี่ยมันวางกี่ตัวก็ได้เนาะแล้วพอท้ายเกมค่อยขายซันต้าไปวางตัว Scientist Clockman เพิ่มอีก1ตัวนะครับเดี๋ยวขอทำการสแปมวาง Titan Coverman ก่อนนะครับอยากให้แบบมันวางกล่องได้ทั้ง map เลยอะเดี๋ยวดู wave นี้บอสกี่ toilet ด้วยพี่อยากเห็นมันวิ่งชนมากเลย <laughs> ไถกล่องไถกล่อง โป๊เขาให้เอาว่ะชนตายชนตายอย่างตึงเลยครับทีมนี้เป็นทีมที่โหดมากเลยพี่ชายเป็นไงโดนเกาะจนตายเขินดิตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง auto skip ไม่รอดแล้วนะนี่ขนาดแค่ wave 40อ่ะเนี่ยถ้า auto skip ประมาณ2 wave คือบ้านแตกเลยเว้ยแฮมเดี๋ยวลองมาทำเป็นแบบมุมมองบุคคลที่1ดูนะครับนี่กล่องดำนานๆจะออกทีนะเลือด1,500,000บอกเลยของตึงชนชนชนเข้าไปชน เวลากล่องแตกก็ติด slow ด้วยนะอย่างเท่ไถมันไถมันไถมันไถไถ เดี๋ยวดูเตรียมตัวเลย Scientist Clockman แตกหนึ่งเอายังวะ แตกหนึ่ง ไถต่อไถต่อ Scientist TV Man หรอเจอนี่ Infected Speaker Man แตกสองเอาวะยาวไปยาวไป Titan Sandman หรอ1 ล้านหรอ แตกสามเอายังวะหรือว่ามันแตกแล้วเกิดใหม่อ่ะแตกสามสวยพี่สวย <laughs> อะไรวะเนี่ยนี่คือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับเฮ้ยรู้สึกว่าใช้เวลานานเหลือเกิน wave 47เนี่ยพี่สงสัยว่าเดี๋ยวเราขายซันต้าปุ๊บแล้วถ้าวาง Scientist Clockman เนี่ยไปตรงกล่องมันจะเกิดอะไรขึ้นเว้ยสรุปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตัวละครไม่โผล่ <laughs> อุ้ย อู้ อู้โผล่นี่เนี่ยตัวอยู่นี่ป้อมอยู่นู่นอ้าวเย่แล้วอย่างนี้มันจะเกิดตรงนั้นยาวๆเลยปะวะแต่พี่ว่าไม่อ่ะพี่ว่าถ้าสมมติกล่องแตกก็น่าจะกลับมาใกล้ๆตัวเนาะ กล่องแตกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมารอดูว่าจะเกิดตรงไหนที่ขนาด wave 47เนี่ยยังจะไม่รอดเลย <laughs> โอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้วนี่ไงมันเกิดข้างๆจริงด้วยอ๋อถ้ามีกล่องคือมันจะสุ่มเกิดละแวกใกล้ๆเว้ยนี่มันความรู้ใหม่นี่เอง เอาเป็นว่าเดี๋ยววางตัวละครให้ครบก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ก็วางครบแล้วเหลือแค่ขายซันต้านะครับผมสภาพกล่องจาก Titan Cover Man เนี่ยนี่เต็ม map ไปแล้วนะแต่รู้สึกว่าซ้ายล่างมันแหว่งๆว่ะ <laughs> โธ่เอ้ยวางเบี้ยวอ่ะคือวงมันไปไม่ถึงเว้ยแย่แล้วเอาไงดีจะวางเพิ่มหรือว่าช่างมันแต่จริงๆช่างมันก็ได้นะไปวางกลางๆเพิ่มดีกว่าแต่ดูวิวมุมนี้แล้วมันดูเท่มันดูเท่มากติดอย่างเดียวเลยดูเวลาที่ใช้ไปเว้ย wave 62ล่อไป43นาที what the fuck นานเกินก็เดี๋ยวไปขายซันต้า2ตัวแล้วก็วางให้หมดเลยแล้วกันนะครับทีนี้ก็จะได้ปล่อยยาวๆแล้วแต่พี่รู้สึกนะว่าไม่เกิน70ว่ะ ตอนนี้มันเริ่มหลุดมาแล้วขนาดไอตัว skeleton เนี่ยแค่นี้มันยังจะไม่ไหวเลยมีแววนะมีแววว่าจะมาได้แค่70 wave อ่ะเดี๋ยวไปขอทำการขายซันต้าระวางตัวเพิ่มก่อนละกันนะครับ wave ที่67ก็วางครบ20ตัวโดยขายซันต้าหมดแล้วด้วยติดอย่างเดียวซ้ายล่างมันแหว่งไว้นิดนึงว่ะก็เดี๋ยวขอทำการปล่อยยาวๆเลยนะครับแล้วมาดูนะครับว่าจะไปได้สักกี่ wave นะครับ และนี่คือชะตากรรมที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะฮะ สภาพนี้คือวงแตกแน่นอน <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะมาได้แค่ 69 wave เนี่ยสุดๆละ ใช้เวลาไป 56 นาที 41 วินาทีนะครับ มาได้ 69 wave เลขสวยพอดีเลย 69 ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ว่าจะลงคลิป Five Nights at Freddy's Tower Defense แบบนี้มีใครเล่นบ้างลองคอมเมนต์บอกได้นะ พอพี่มาลองเนี่ยแล้วพี่เองก็ชอบนะ รู้สึกว่ามันดูยากยากมากๆเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่รู้สึกว่าต่างประเทศเนี่ยเล่นกันเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าคนไทยมีคนเล่นหรือเปล่าเนาะ ไว้รอดูในคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันครับ